เคสนี้เปลี่ยนจอ iPhone 11 ส่งซ่อมกันเลย ขั้นตอนที่ หนึ่ง เป็นการแกะจอออกจากเครื่องต้องใช้ความระมัดระวังมากเป็นพิเศษเลยนะคะ ขั้นตอนที่สองเป็นการก๊อป True Tone จากจอเก่ามาใส่จอใหม่ ขั้นตอนที่สามเป็นการย้ายกล้อง ขั้นตอนนี้ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษเลยนะคะ ขั้นตอนที่สี่ ประกอบจอใหม่เข้ากับตัวเครื่องค่ะ เสร็จแล้วเครื่องสวยเหมือนใหม่เลย หากลูกค้าคนใดสนใจสามารถทักเข้ามาในเพจได้เลยนะคะ